ขอโทษทุกๆคนที่ก้าวล้ำไปนะ2 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าทีมงานทนายตั้มไม่ว่าป้าบุญหลัน ไม่ว่าบักบูมน้อย ไม่ว่าใครต่อใคร ไอ้ตั้มหรือว่าใครที่เราเคยพลาดพลั้งด่าไปอ่ะ เราก็ต้องขออภัย นะคะ เพราะสิ่งที่ทำไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย บอกตรงๆว่าหลับหูหลับตายืนอยู่ข้างมันนะคะ กล้าทำก็ต้องกล้ารับ กล้าทำก็ต้องกล้าขอโทษ พวกคุณจะให้อภัยหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณ แต่สำหรับฉันณตอนนี้ ฉันต้องกล่าวคำว่าขอโทษ ขอโทษกับทุกๆคนด้วยใจจริงๆนะคะ เราไม่มีเจตนาที่จะไปทำแบบนั้นนะมาวันนี้ เรารู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี เรารู้ซึ้งอยู่แก่ใจ คุณให้อภัยเราก็ดีใจ ถ้าคุณไม่ให้อภัย ก็ไม่เป็นไร เราก็รับกรรมนั้นต่อไปนะจ๊ะ แฟร์ๆอยู่แล้วค่ะ ใจนักเลงนะคะ นะทำผิดต้องขอโทษ ไม่อายค่ะ ไม่อายนะ ใครจะว่าเป็นอีขี้แพ้กูก็ไม่เคยจะไปชนะใคร เพราะกูยืนอยู่บนความเป็นจริงสิ่งไหนที่กูกระทำผิดกูด่าเขาว่า กูก็ต้องขอโทษเขา แต่วันที่กูด่าเขากูยืนอยู่ข้างจำเลย กูให้ใจมันเต็ม แต่วันนี้กูรู้ซึ้งถึงการกระทำณวันนั้นมาวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้น ก็ต้องขอโทษ จริงไหมคะ ใครจะรับโอ้โหตั้มระยะเวลาที่ผ่านมาเราหูเบาเรายืนอยู่ข้างจำเลยนะ สิ่งที่พลาดทั้งพังไปทุกๆคนในนี้นะ มาดามต้องขอกราบอภัยแล้วก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เราไม่อยากเป็นศัตรูกับใคร สิ่งที่เราพลาดพลั้งไปเพราะเรายืนอยู่ข้างคนผิดนะจ๊ะ โอเค อายุโอเค ใครจะว่ามาดามยังไงมาดามก็ขอน้อมรับ แล้วก็ต้องขอโทษจริงๆ ไม่ว่าป้าบุญหลัน ทีมงานทนายตั้ม ที่มาดามได้พลาดพลั้งก้าวล้ำไปนะคะ มาดามกราบขออภัยจริงๆ แล้วทุกๆคนที่มาดามเคยว่าเคยด่า เพราะตอนนั้นหลับหูหลับตายืนอยู่ข้างเขาเต็มเหนียวนะคะ ต่อไปนี้ เราจะยืนอยู่กับความจริงไม่นำความสงสารมาเป็นที่ตั้งนะคะ ยังไงเราผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วย ต้องให้โอกาสนะคะ เรารู้จักผิดเราก็ขอโทษ ถ้าคุณจะให้อภัยหรือไม่ มันก็เรื่องของคุณนะจ๊ะ อันนี้เราไม่ได้ตอแหล เราไม่มี inner เราไม่มี stand-in นะคะ เราตัวเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ เฮ้ย อย่าหาเฮดเดอร์ อย่าหาเฮดเดอร์ที่บอกใครนะ ไอ้นั่นเห็บ